เป็นยังไงบ้างน้ำอ้อย
สนุกค่ะ
สนุก <laughs> แต่ว่าน้ำอ้อยนี่สู้ตายอีหลีขี่เครื่องเล่นนี่ขึ้นกี่รอบเมื่อวาน
เกิน4 รอบ
<laughs> จะกลับไหมจะกลับอุดรไหมเนี่ยเพราะว่าจะอยู่ยโส
อยู่ยโส
ยโส สวัสดีค่ะสวัสดี
เอาก็บอกแต่
FC นิลุย ชาแนลนะคะ ตอนนี้นะคะพี่น้องค่ะเรากำลังที่จะเดินทางกลับแล้วนะคะ เพราะว่าเที่ยวเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ก็สิไปส่วนพ่อแม่โอ้พวกแม่ครับหลานๆกลับบ้านกันนะคะ เสร็จหรือยังลูก
เอากุญแจมาเร็วๆพี่ยุ้ยจะสตาร์ทรถรอ
ไป กลับบ้านตัวเล็กไม่กลับด้วยเหรอ
เอาเขานะคะ
เอาส่วนนั่งมาติลา
นั่งมาม่านะให้น้ำบ่อยมาก
น้ำอ้อยมาขั้นห้าวป่ะ
ไป
ตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับนะคะ นี่หลังห้องนี่คืออยู่หลายคนแท้
โอ้ยขนม
ฮะ
แมว
พี่หญิง ดูมังกี้ทำขนม อ๋อเอาใส่ในกระปุกอ่ะยุ้ย ดีค่ะ
หนาวค่ะเขาเอาจนเปิดแอร์26 27เมื่อคืนนี่
ห้องหนูร้อนกระดอก
ของเฮามีแต่ลม
วือวือวืออยู่ปรับไปจังได้กับปรับ
โอ้ยเย็นคักเย็นแนงเฮาเย็นจนหนาวจนเฮาสั่นยอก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 คือตอนนั้น
เราซวยสุดเนาะ
เฮาอันติดเชื้อเฮาว่าเฮาหนาวคัก
แสดงว่า เรานี่ซวยสุด แสดงว่าของเฮาบ่นะ
นะคะตอนนี้ก็กำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะ
ยื้อเกิบลูกกูเด้อ ใส่ล่างไม่ลูกฉันบอก ไหนลูก
ของเอาเบิร์ดและบ่
ไหนเกิบ
พวกกระต้งกระต้ามานั่น
ขนมาไว้เบิดละเด้ยายไปขนมา
เกิบอยู่ไส
เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับแล้วนะคะ
เอาอย่าเพิ่ง
หนูสนุกไหม
อยากเล่นอีกเลย
ฮะ มันเล่นอีกไม่ได้เราจะกลับแล้ว
ทำไมอ่ะ
นะคะเดี๋ยวเราก็จะพาครอบครัวกลับแล้วนะคะแล้วก็ลูกๆทีมงานเดี๋ยวก็จะกลับตามคนกันไปติดๆนี่แหละพี่น้องค่ะเพราะว่า บางคนกำลังกินข้าวอยู่กับมี่นะคะ ไป
คิดว่าอะไร
ลาแล้วนะ ค่อยเจอกันใหม่นะคะ คุณพี่น้อง แต่ตอมเอามาเบิดหมักหนอกหมักนาวอหย่างไง เอามาเบิดนะคะ ไหลมาหยัง
ยังลูก
ไหลสิเมื่อขั้นนี่วะ
ใช่ครับ เอาจะขึ้นไปหันทำบ่ ตัวเล็กทีมเฮาอยู่บ่นี่
บ่
พี่จะไม่พี่
เอาแม่ขึ้นพี่มองก็เข้าพี่แม่
มานั่งนา
ที่ใครที่มันนะคะ
อันนั้นเพิ่นว่าหันสตาร์ทบ่
บักหลาคือบ่ไปนอนเล่นในห้องแม่ต้อมพุ่นแห่นผ้านั่นจังให้เพิ่นสินั่นห้องก่อนไป
มันสิเสียเด้อเพิ่นบ่ลืมเด้อ
ใช้รถทั้งยี่ห้า นี่เอาอัน นั่งรถส่วน
เออไปขึ้นรถบัสได้ลูกนั่น เด็กๆนะคะ
เอาหมอนนั่งนี่ก็ได้นี่ข้างๆเนี่ยนี่มีหมอนนั่งนิดหน่อยอยู่
มันคือนอดพ่อบ่
พ่อนั่งรถ หอดตาพ่ออย่างนี้หาตาพ่อ
นอน
พี่ผัดพี่
คุณวันกี้ ว่าเห็นขวดห้องการมาเนี่ย อยู่นั่นเหรอทัวนั่นอยู่รอขาตก
เป็นไดมวนบ่เจ๊หญิง
มวนอยู่ค่ะมวน
มวนหรือเมื่อย
มวนทั้งมวนทั้ง
คือบ่ขี่บานาน่าโบ๊ทน้ำเขาหมู่บ้าน
วาย ผู้ใจวายแล้วเนาะ
คือสิวายเฮ็ดหยัง ข้ามาเที่ยวก็บ่ขี่
ย่านเนาะ นี่เลย คนนี่เสียหมู่บ้านย่ายตอมจนไหาย
เสียไปใส่
อุ้มมันหล่อไปนางน้ำมันนางตากแดดอยู่ทางน้ำแข็งหน้าอุ้มเพนหล่อไปนางน้ำหาไ่เห็นบาดพากันหาตาตีตาล้านย่ายตอมจนไห
ผู้ใดก็อุ้มไปนั่งน้ำ
อุ้ม
โอ้
ได้เห็นอันนั่งก็ไปอุ้มก่อนรอบตัว
แฟนบิวตี้นะ หน้าอุ้มล่อไป
มวนบ่ย่าเยียง
โอ้ยเมียอย่ายิงเมีย
เมื่อยเมื่อยอีหยัง
บ่ให้น้องอ้อยมานั่งน้ำ เมียอย่างหมูแดด
บอยมันบ่เบิด
เมื่อยหัวบ่
เออเมียหัวขวนเขา
ได้ตีพ่อแม่พ่อเอาตีไผ่บ่ว่าน
เออ
เอออ้วนที่ไหน
ให้ย่าเยี่ยงเจ้าไปนอนน้ำไม่ยุ่ยให้น้ำอ้อยนั่งหัน
มวนบ่ไอ้ยุ้ย ไอ้ยุ้ยมวนบ่
ให้ก็ นวลจ้า เจ้าไปนั่งข้างหลังให้
จ้า
<laughs>
น้ำอ้อยนั่งหัน
คนไหน
นั่งนี่บ่
เอานั่งข้างหญิงอะไรได้ล่ะ
เมื่อก่อนดิ
น้ำอ้อยขึ้นข้างในก็ได้ไปนอน กับพี่เนี่ย ขึ้นไป
ของบอย
ขึ้นไปไปนอนข้างใน พี่ก็นอนข้างใน
โอ้ยเสือกคือ
ขึ้นไปเลย
พอแล้วพอใจ
น้ำอ้อยกลับด้วยนะคะเพราะว่าเมื่อคืนนี่ข้าวภาพกลับก่อนเป็นไหนมวนบ่ สองเด็กดาก
มาแล้ว
ฮะ
คนเดียว
เก็บขี้งอยู่บ่เมื่อคืน
ไปกันไปกินยา
มักเบ็ดได้ขี้มอันนั้นน้ำมูอยู่บ่สัว
นอนเบิดมือนอนเบิด
บอลเล่นน้ำครับล่ะ
แต่ยิงไปตกตุ่มเลย ได้จอมนอนซ้าย
<laughs> หนูได้เล่นอยู่บ่เมื่อคืนบ้าน
เล่นน้ำ
หนูดำมาก น้ำอ้อยขึ้นไปเลยลูก
ประมาณว่า จะเหนื่อย
ไปขึ้นไปเร็วๆเร็วๆ
พี่เดช นี่เด้
มาถึงหรอก
มาถึงหรอกเป็นไง
โอเคนะคะเดี๋ยวขึ้นรถก่อนนะคะค่ะพี่น้องตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับนะคะเป็นยังไงบ้างน้ำอ้อย
ยิง เออน่าสิให้น้ำอ้อยไปนั่งหันน่าสิไปนั่งแล้ว
สนุก
สนุก <laughs> แต่ว่าน้ำอ้อยนี่สู้ตายอีหลีขี่เครื่องเลนนี่ขึ้นกี่รอบเมื่อวาน
มานั่งข้างกัน
เกิน 4 รอบ
<laughs> ปกติเคยไปเล่นไหม ครั้งแรกใช่ไหม น้ำตาลกับโกขี่ยังมาบ่สู่น้ำอ้อยเด้อขี่รอบสองรอบพักกันยาน แต่ว่าน้ำอ้อยนี่สู้ตายขี่ทั้งบานาน่าโบ๊ทแล้วก็โซฟาใช่ไหมเมื่อวาน สนุกประสันเพิ่นมาพี่น้อง จะกลับไหมจะกลับอุดรไหมเนี่ยหรือว่าจะอยู่ยโส
อยู่ยโส
อยู่ยโส
ลองเพลงมันได้นะ
จะมาเข้าโรงเรียนนี้เหรอ
ไม่ค่ะ
เปิดเทอมวันไหน
วันที่17
ย้ายมาเข้านี่สิ ทำไม
ไม่รู้
<laughs> ล่าสุดจากมาอยู่ยโสแล้ว ไม่แปลกใจเลยใช่ไหมที่น้ำตาลมาแล้วไม่อยากกลับบ้าน <laughs> ล่าสุดจากมาอยู่ยโสแล้วพี่น้อง มันมวนมาสั่นเพิ่นว่าไม่เคยมาปกติน้องก็ไม่ค่อยได้ไปไหนไปอยู่ดอนเพิ่นกะอยู่เลี้ยนละกะมาเฝ้าบ้านให้ผู้ใหญ่บ้านแม่นบ่ เฝ้าบ้านให้พี่วิกใช่ไหม
ค่ะ
กะเพิ่นก็ได้มาเป็นเทื่อแรกว่าซั่นมาขี่บานาน่าโบ๊ทสู้ตายอีหลีพี่น้องแบบบ่ย้านเลยแบบยังเงือดอยู่ว่าเอ้าคือขึ้นดูคักแท้ขึ้นดูซ้ำกันกับตัวเล็กตัวเล็กก็บ่ลงจักเทื่อขึ้นนั่นเครื่องเล่น แต่ว่ามันก็ม่วนอีหลีเด้อพี่น้องแต่กี้นี่ลุยขาดีนี่ลุยก็ยังเล่นบ้านหมู่บ้านนี่ไปขี่สปีดโบ๊ทกับผู้ใหญ่บ้านเก็บคิงโอ้แบบว่าตากแดดคือจังสิเป็นไข่นี่นะคะคุณแม่ต้อมเป็นยังไงบ้าง
ม่วนที่สุด
ม่วนหัวหรือม่วนหยัง
ม่วนหัว ม่วนนั่นหัวขวนลูกเล่นจนว่าเหี่ยวเหี่ยเปียกเบ้อ
<laughs> หัวขวนตอนไหน
หัวขวนก็เล่นบนอยู่บนอันนั่งตักกันนั่น
ปิดตาลบ่ <laughs>
อยู่แพ้กับม่วน เฮ็ดให้ลูกให้เต้ากินม่วน ม่วนอยู่แบบนี้ยังมาอีกอยู่
คุ้มค่าอยู่บ่
ใส่ใส่อีกแบบเอาบอกหอยเด้โอ้เอาอยู่
ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับนะคะ คาดว่า จะถึงบ้านบายบายพุ่นละน้องพี่น้องบายบายคำๆพุ่นละนะคะ น้ำอ้อยก็กลับมาด้วยเพราะว่าเมื่อคืนแพร่ภาพกับพยาบาลเพิ่นกลับก่อนเพราะว่านาริตาเป็นไข้แล้วก็เป็นโควิดนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับนะคะเดี๋ยวโอกาสหน้าฟ้าใหม่ปีหน้ามาอีกไหม
มาค่ะ
<laughs> ปีหน้าก็โตเป็นสาวแล้ว เดี๋ยวก็ได้มาร้องเพลง ร้องเพลงเพราะไม่ใช่เหรอได้ยินว่า
ลองมวน
ลองมวนอยู่อ่ะ
เมื่อวานยังลองอยู่กับแม่แพ้ว
แต่ว่าบไดีอยู่ตอนน้ำอ้อยร้องเพลงน่ะคือนี่ลุยขึ้นมาแล้ว อันขึ้นมาเคลียร์ห้องเพราะว่าจะเอาทุกคนเข้าห้องพักนะคะก็เลยขึ้นมาเคลียร์นะคะก็ โอเคพี่น้องเดี๋ยวจะเดินทางกลับแล้วนะคะทุกคน happy มากนะคะเดี๋ยวเราก็เดินทางกลับนะคะเดี๋ยว จะกลับมาเก็บเกี่ยวความสุขใหม่นะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายขอบคุณและสวัสดีค่ะ